สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้แอป lumafusion ตัดต่อคลิปแนวดนตรีนะครับแล้วก็หาวิธีการ ตัดให้ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะครับมันเต้นตามเสียงของจังหวะดนตรีที่ ใส่เข้าไปในคลิปนะครับวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มตัดต่อนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยลองฟังเสียงเพลงของเราดูก่อนนะครับว่าเราจะใช้ เครื่องดนตรีชนิดไหนนะครับในการกำหนด จุดให้กับตัวภาพหรือคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวหรือว่ากระตุกตามมานะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะให้ภาพนะครับหรือคลิปวิดีโอของผมเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตามจังหวะของกลองที่ตีลงไปนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับจังหวะกลองน่าจะเป็นจังหวะนี้ เริ่มตรงนี้นะครับเสียงกลองตีลงตรงนี้พอดีนะครับในเบื้องต้นนี้นะครับถ้าเราดูจากคลื่นของตัวเวฟเสียงแล้วเนี่ยมันจับจุดได้ยากนะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับจุดเริ่มต้นจุดแรกของผมที่มีเสียงกลองดังคือตรงนี้นะครับผมก็จะใช้วิธีใช้เครื่องหมาย mark อันนี้นะครับในการกำหนดจุดแต่ปุ่มบวกเพื่อ mark จุดเอาไว้ก่อนนะครับตรงนี้จะใส่ข้อความเข้าไปก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ Enter นะครับจากนั้นก็ฟังต่อไปครับ ผมก็จะเลือกจุดที่2คือจุดนี้นะครับในการที่จะให้ภาพหรือคลิปวิดีโอของผมบนโปรเจกต์เนี่ยมันมีการกระตุกหรือว่าเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีนะครับอย่างที่บอกก็ mark อีก1จุดครับ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไป แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดไหนที่เราต้องการจะให้มี การเคลื่อนไหวของรูปภาพหรือคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับทำไปเรื่อยๆ โอเคก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้ตัวเครื่องหมาย mark แบบนี้นะครับถ้าเราเอาเมาส์หรือว่าดินสอเราเนี่ยไปจิ้มตรงเครื่องหมาย mark นะครับมันก็จะไปตามจุดที่เรากำหนดเอาไว้เลยนะครับแบบนี้ เราก็จะเริ่มต้นด้วยจุด mark จุดที่1นะครับจากนั้นให้เรามาที่ layer ที่เป็นภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของเรานะครับจากนั้นก็ แตะกรรไกรครับเพื่อตัดตรงส่วนนี้ออกนะครับแล้วก็จะตัดออกมาสัก6เฟรมนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆจากนั้นเราก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งของส่วนที่เราตัดนะครับ แล้วก็เรามาที่เมนู Frame and Fit ครับ เราจะกำหนดให้มันมีการเคลื่อนไหวนะครับ คลิปวิดีโอของเราในช็อตนี้นะครับ ก็แตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด keyframe ในจุดแรกครับ เมื่อกำหนด keyframe จุดที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ในจุดที่ 2 เราก็จะไปกำหนดในจุดสุดท้ายของไฟล์นี้ ก็คือไฟล์นี้จะมีอยู่ 6 เฟรมถูกไหมครับ ก็มาที่เฟรมสุดท้ายคือเฟรมที่ 6 แตะปุ่มบวกครับเพื่อกำหนด keyframe อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะครับตัว keyframe เนี่ยให้มาอยู่ตรงกลางของไฟล์นี้นะครับ ตรงกลางก็คือเฟรมที่ 3 นะครับ ในเฟรมที่ 3 นี้นะครับ ให้เรามาปรับที่เมนู Size ครับ ให้ตัววิดีโอเนี้ยใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตัว keyframe ก็จะถูกกำหนดขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ ในจุดนี้เพราะว่าเราอยู่ในโหมดของการกำหนด keyframe ครับ จากนั้นก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ ทีนี้เราลองแตะเล่นดูนะครับ ในส่วนที่เรากำหนดเอาไว้ เห็นไหมจะเห็นว่าตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวตามจังหวะของดนตรีที่เรา mark เอาไว้ในตอนต้นนะครับ ทีนี้ก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ ในจุด mark จุดที่ 2 นะครับ จิ้มเลือก mark จุดที่ 2 แล้วก็มาตัดคลิปหรือรูปภาพเราด้านบนนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็ยังเป็น 6 เฟรมเหมือนเดิมนะครับ จริงๆจะ 6 เฟรม 8 เฟรม หรือ 10 เฟรมก็ได้นะครับ ก็ถ้าเรายิ่งใส่จำนวนเฟรมตัดจำนวนเฟรมมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของคลิปวิดีโอที่เรากำหนด keyframe เนี่ยมันจะช้านะครับ ดูจังหวะของเครื่องดนตรีเป็นหลักนะครับ ถ้ามันแบบตึกเดียวอย่างเงี้ย ก็อาจจะสั้นๆแค่ 6 เฟรม หรือ 4 เฟรมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ จุดที่ 3 ผมก็จะปรับความใหญ่ของคลิปวิดีโอขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มีตายตัวนะครับว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งใหญ่มากนะครับ จังหวะที่มันกระตุกหรือว่ามันบั๊มเนี่ยครับ มันจะเร็วขึ้นเราลองดูอันนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับไปดู mark จุดที่ 3 ที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วก็มาตัดเหมือนเดิมเลย ถ้าเราลองตัดดูสัก 4 เฟรมนะครับ เข้าไปกำหนด keyframe เหมือนกันครับ จุดที่ 1 แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ แตะปุ่มบวก แล้วก็มาจุดที่ 2 ครับ เฟรมที่ 2 ประมาณนี้แล้วลองกลับออกไปดูนะครับ อันนี้สั้นๆแค่ 4 เฟรมนะครับถ้าจังหวะที่เรา mark มันไม่ตรงใช่ไหมครับ เราก็แก้ไขด้วยการเข้าไปลบ keyframe อันนี้ทิ้งเลยครับ แล้วก็เมื่อกี้อันท่อนนี้เหมือนจะยาวเหมือนจะเลยไปนิดนึงนะครับ ผมก็จะย้อนกลับมา ก็ตัดส่วนที่อยู่ด้านหลังครับ หรือจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องหมาย keyframe ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการดูคลื่นเสียงประกอบก็ได้นะครับ ลองดูใหม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเลยไปนิดนึงผมก็ล้าง keyframe ครับแล้วก็ ย้อนกลับมานะครับ กำหนดจุดแรกแล้วก็จุดที่2แล้วก็ตรงกลางนะครับ แล้วลองดูใหม่นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้จากนี้เพื่อนๆก็ทำวิธีนี้นะครับไปเรื่อยๆในการ mark จุดแล้วก็กลับมาตัดคลิปตรงจุดที่เรา mark เอาไว้แล้วก็กำหนดการเคลื่อนไหวให้ตรงกับจังหวะของ เครื่องดนตรีในเสียงเพลงของเรานะครับประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วย ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วเจอกันครับ